างดอก
ต้องปอกไอ้ไอ้เปลือกที่ไม่สวยแล้วก็ที่ดำๆอะไรเศษออกก่อนแล้วทีเนี้ยค่อยไปล้างไม่ว่า
มาเด้อหล่ามากินต้มไก่
ผักสะเดา ไม่จ้า
หันหน้านี้
ก็พอแล้ว
นี่ค่ะขนมนมเนยมีแค่นี้แหละ ของกินเนี่ยมามากินด้วยกัน
อ้วนค่ะ
สลัด
ไม่หั่นเหรอตา เอาก็ล้างก็แกะแบบนี้แล้วก็ไปล้างค่อยหั่นสิหั่นแล้วไปล้างมันก็อมน้
บ่ต้องล้างดอก
ไม่หั่นเหรอตา เอาก็ล้างก็แกะแบบนี้แล้วก็ไปล้างค่อยหั่นสิหั่นแล้วไปล้างมันก็อมน้ำ
บ่ต้องล้างดอก
เออ
สตรอเบอรี่
กาแฟ บอกว่าส่งกาแฟดำไม่ให้ข่อยแน่ ไว้
นี่แหละ เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่า
อืม
ไม่
อืม พี่น้อง
เป็นวันเอาบุญทำบุญค่ะ เรียกกินกาแฟบอกกาแฟ
กินแค่นี้แหละ
เรียกกินแล้วของหมดพอดี คนอะไร แขนจากบาทจะต้อง มันจะได้เพราะว่ามันจะ
เอา
แถวเนี้ยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยตะไคร้ อ้าว แล้วเธอ
กินข้าวไปแล้วแต่จะกินเพิ่มอีก
เขาทำกันเยอะ
สตรอเบอรี่ใส่ซะหน่อยนะยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้วอีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไรกินแค่นี้แหละ
เรียกกินแล้วของหมดพอดี คนอะไร แขนจากบาทจะต้องไม่ว่า
มาเด้อหล่ามากินต้มไก่
ผักสะเดา ไม่จ้า
ล่ะ มาเลยมาเลยป้าพี่จะกินให้ดูอู้ปวดหลัง นั่งหัวโทษนะคะ นั่งแบบโดโดดูนี่แหละ เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่า
อืม
ไม่เออ กาแฟเราเบิดก็เอาขนมปังแล้วไปที่บ้านขนมปังก็ให้ผมซื้อที่บ้านอีกละ
ทั่วไปล่ะค่ะ แต่สดชื่นแล้ว พอได้กาแฟก็สดชื่นแล้วค่ะ
ชงกาแฟดำให้พี่มันหน่อยดิ
หมดพอดี
มันจะนั่งหั่นอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ง่วง
เหลือแต่กาแฟแหล่ๆ สตรอเบอรี่
กาแฟ บอกว่าส่งกา แฟดำไม่ให้ข่อยแน่ ไว้
มากินกาแฟกันค่ะ
แรกที่เขาจะเอามารวนไปนะ เอาไป
มาเลยค่ะไม่ได้กินสักทีพูดอยู่นั่นแหละ เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่า
อืม กินข้าวไปแล้วแต่จะกินเพิ่มอีกสตรอเบอรี่ใส่ซะหน่อยนะ มาเด้อล่ะมากินต้มไก่
อย่าว่าแต่ปากเลยหน้ายังไม่เอา
หมดพอดี เหลือแต่กาแฟแหละๆยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้วอีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไร มาเด้อล่ะมากินต้มไก่ หันหน้านี้ นี่ค่ะขนมนมเนยมีแค่นี้แหละ ของกินเนี่ยมามากินด้วยกัน ขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ด้วย
เอาเอาน้ำร้อนเทใส่ขวดโหลน่ะขวดโหลกาแฟน่ะ
ไปมีอะไรไม่มากหรอกขนมเก่าๆขนมปังไอเนี้ยนิ่มๆว่าจะทอดไข่ดาวขี้เกียจ กระทะไม่ได้ล้าง
เออ กาแฟเราเบิดก็เอาขนมปังแล้วก็สิว่าขนมปังบ่ทันได้ซื้อสิว่าอยู่ล่ะ
ยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้วอีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไรมีอะไรไม่มากหรอกขนมเก่าๆขนมปังไอเนี้ยนิ่มๆว่าจะทอดไข่ดาวขี้เกียจ กระทะไม่ได้ล้าง
อย่าว่าแต่ปากเลยหน้ายังไม่เอา
นี่แหละ เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่า
อืมทั่วไปล่ะค่ะ แต่สดชื่นแล้ว พอได้กาแฟก็สดชื่นแล้วค่ะ แล้วก็ขนมแครกเกอร์ไอ้ขนมไอ้ปังกรอบเนี่ยแค่นี้แหละ ไอ้เนี่ยก็แยมเผื่อได้ถ้าเอาหันหน้าหนีเอาทั่วไปล่ะค่ะ แต่สดชื่นแล้ว พอได้กาแฟก็สดชื่นแล้วค่ะ ยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้ว อีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะ ตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไร
ลงลนลงได้เห็นผักสะเดามันเด็ดใหญ่เลยหูยอดสวยสวย ยอดกำลังคนมาดีละ โอ้ เนาะ โอ้ยอยากอยู่ใกล้ๆได้เนาะ
มา สวัสดีค่ะ มากินกาแฟเช้ากัน มีใครเรียกกินกาแฟหรือยังคะ ถ้า
เรียบร้อยเรียบร้อยตะไคร้ อ้าว แล้วเธอเอาลิปสติกมานั่งทาให้เราอยู่หน้ากล้องนี่แหละไม่ทาปากอ่ะ อย่าว่าแต่ปากเลยหน้ายังไม่เอา
ล่ะ มาเลยมาเลยป้าพี่จะกินให้ดูอู้ปวดหลัง นั่งหัวโทษนะคะ นั่งแบบโดโดโด
วันนี้เป็นวันลุยค่ะลุย
อืม พี่น้อง
เป็นวันเอาบุญทำบุญค่ะ เรียกกินกาแฟบอกกาแฟ
กินแค่นี้แหละ
เรียกกินแล้วบอกหมดพอดี คนอะไร ตีแขนจากบาทจะเนาะ
ยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้ว อีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะ ตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไร
อ๋อขนมแป้งแป้งให้ข่อยก็ได้ ขนมปังหมด ขนมปังเขาเดี๋ยวเอาขนมปังมาเถอะนะ ถ้าชงกาแฟดำให้พี่มันหน่อยดิ
หมดพอดี
เดี๋ยวมันจะนั่งหัดอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ง่วง
เหลือแต่กาแฟแหละๆยังมากินกับป้าพิษเลย เพราะว่าถ้าหรือถ้ากินแล้ว อีกหนึ่งแก้วก็ยังดีนะคะ ตาจะได้สว่าง มามามา มาดูมีอะไร
เออลามากินกาแฟ
สตรอเบอรี่
บอกว่าส่งกาแฟดำไม่ให้ข่อยแน่ ไว้
นี่แหละ เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่าเขารวนๆ
อืม
ไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
แหละ
ก็เอาวันปลาร้าสับไปให้ซิมนั่นแหละ วันนี้ไม
แล้วก็ขนมแครกเกอร์ไอ้ขนมไอ้ปังกรอบเนี่ยแค่นี้แหละ ไอ้เนี่ยก็แยมเผื่อด้วยค่ะเอาหันหน้าหนีเอาหันหน้าหนี นี่ค่ะขนมนมเนยมีแค่นี้แหละ ของกินเนี่ยมามากินด้วยกัน
มันจะได้เพราะว่ามันจะ
เอา เอาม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 า กาแฟร้อนๆกาแฟร้อนๆใส่คอลลาเจนด้วย
แบบว่า
อืม
คนมาดีละ
มา อืม พี่น้อง
เป็นวันเอาบุญทำบุญค่ะ
สวัสดีค่ะมากินกาแฟเช้ากันมีใครเรียกกินกาแฟหรือยังคะถ้า มาเด้อล่ะมากินต้มไก่
เดี๋ยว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 
แหละ
เอาวันปลาร้าสับไปให้ซิม วันนี้ไม่ทำปากแดง ลงรถลงได้เห็นผักสะเดามันเด็ดใหญ่เลยหูยอดสวยสวย ยอดกำลัง ลงรถลงได้เห็นผักสะเดามันเด็ดใหญ่เลยหูยอด